ขอเชิญทุกท่าน พบกับพิธีเปิด ค่าย Hope Revival สองพันสิบสี่ ของคนความหวัง
จากหัวใจเราบอกพระเจ้าประเสริฐ
Would somebody lift up a shout? Today I feel like dancing, your love is erasing these chains have been shattered today. Hey! Oh!
ซี่ล้อจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มียางรถยนต์ ถ้าไม่มีวงล้อรถยนต์ วงล้อรถยนต์นั้นสะท้อนสุภนิมิตคริสตจักร สะท้อน super vision สะท้อนน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นเองคริสตจักรที่ใหญ่ไม่พอครับจะต้องมี vision จะต้องมีสุภนิมิตจะต้องมีวิสัยทัศน์ ถ้าหากคริสตจักรไม่มีวิสัยทัศน์ต่อให้เรามีซี่ล้อเชื่อมกับสถาบันต่างๆหน่วยงานต่างๆในสังคมสุดท้ายเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็ได้เลย เพราะคริสตจักรไม่มีสุภนิมิตที่จะเปลี่ยนสุดท้ายแทนที่เราจะเปลี่ยนโลกโลกมันเปลี่ยนเราอะ
与神相遇。
ข้าพเจ้าไม่เพียงแต่อยากให้ท่านได้ยินคำพยานของข้าพเจ้าแต่อยากให้ท่านเองก็มีประสบการณ์เหมือนอย่างข้าพเจ้าเหมือนกันว่าพบพระเยซูตัวต่อตัว
哈利路亚！
ฮาเลลูยา
对你身边的不要怕，耶稣爱你，他能改变你的生命。
บอกข้างๆบอกคนข้างๆว่าไม่ต้องกลัวพระเยซูรักท่านพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน
哈利路亚！
ฮาเลลูยา
พี่น้องที่รักครับในปีข้างหน้านี้ เราได้ธีมมาจากพระเจ้าต่อยอดจาก Beyond ปีข้างหน้านั้นธีมของเราหัวข้อของเราก็คือ Beyond Plus ครับ
Christ is my reward and all of my devotion.